สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล วันนี้ก็จะพากินฟักทองนึ่งนะคะ FC นี่ ฟักทองนึ่งจิ้มน้ำสลัด แล้วก็มายองเนสนะคะ น้ำสลัดมายองเนสเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน โอ้ย นั่งดีๆ ก่อน มาเด้อ มาเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะตก สวัสดีค่ะ มากินได้แล้วจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ฟักทองนึ่งกินกับน้ำสลัดแล้วก็มายองเนสนะคะ ใครไม่อยากกินก็กินเฉยๆ มันหวานมากแล้วนะคะ ว่ามันอร่อยแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์จ้า มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ฟักทองมันมาก นึ่งแป๊บเดียว ยายว่าจะไม่ให้มันเปื่อย มันเปื่อยเฉยเลย มาเด้อ โอ้ ชิ้นใหญ่ๆ มันมากเลย โอ้ เป็นเส้นเลยนะคะ หวาน กินเปลือกมันก็ได้นะ หวานมาก ทุกคน หวานมาก อร่อย เดี๋ยวเราจะจิ้มมายองเนสดูนะ จิ้มมายองเนส รสชาติจะเป็นยังไง ก็โอเคนะ มัน เพราะว่ามายองเนสมันก็ออกเค็มๆ ใช่ไหม กินกับมายองเนสก็ได้ มันอร่อยดี มัน เพราะว่ามายองเนสมันมีความเค็มนิดหนึ่งเนาะ มันก็เลยอร่อย อร่อยมาก ฟักทองเหนียวมาก พัดลมแฮงบ่ กินอันนี้เข้ากันอยู่ ยังไม่ได้ลองจิ้ม คอยดูจะกินกับน้ำสลัดดู เปลือกก็เปื่อย นึ่งแป๊บเดียวเอง 10 นาทีเอง เราจะพามาจิ้ม น้ำสลัดดูนะ จิ้มน้ำสลัดดูว่าจะรสชาติกับมายองเนสอะไรอร่อยกว่า อร่อยคนละอย่าง อันนี้มันก็จะหอมงา เค็มๆมันๆ อันนี้มันจะมีกลิ่นงาดำ อันนั้นมันก็มายองเนส ไม่จิ้มก็ได้ อร่อยเหมือนกัน แซ่บ เปื่อย มายองเนส FC เปลือกมันก็เปื่อย เปลือกก็เปื่อย เปลือกมันคือทานได้เลย มันเปื่อยหมดเลย ละลายในปากเลย แซ่บ กินอันนี้เสร็จ จะพาต่ออันนี้ เดี๋ยวจะปอก แช่น้ำเกลือก่อน ผ่าแช่น้ำเกลือก่อนถึงจะกินได้ ยางเขาเยอะ ลูกนี้ยางเยอะมาก ชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวอิ่มแล้ว อร่อยมาก กินเปล่าๆก็อร่อย เข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เนอะ โอ้ เอาอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน อันนี้เผื่อ อันนี้ให้กิน อันนี้เผื่อ FC นะ อันนี้กินเผื่อ FC สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้หัวใจบวกๆ อร่อยมากค่ะ FC มันมาก และเปื่อยดีด้วย ฟักทองเนื้อแน่น กินกับมายองเนสก็ได้ กินกับน้ำสลัดก็ได้ อร่อยมากค่ะ กินกับน้ำสลัดก็เข้า กินกับยามายองเนสก็เข้า อร่อยค่ะ สุดยอดเลย เมื่อคืนว่าจะพานึ่งแล้วแต่มันดึก ว่าจะพา FC กินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นี่เด้อ ชิ้นที่สองแล้ว แซ่บ อ่ะ FC กินไหม อ่ะ ยายจะให้กิน อร่อยมาก คิดว่ามันจะไม่อร่อย ตอนดูนะ สวัสดีค่ะ คุณมา คุณหนูนาเหรอ ใช่ไหม คุณมนทาบ่ อ่านว่าอะไร ยายมองไม่เห็น อ่านว่ามนทาไหมนั่น ยายมองไม่เห็น ถ้าอ่านถูกกดหนึ่งให้ยายด้วย สวัสดีค่ะคุณเอส เพราะว่ายายมองไม่เห็นตัวหนังสือ ขอบคุณทุกคนเด้อ แซ่บหลาย โอ้ย มันลูกใหญ่ มันก็เลยอร่อยเนาะ กินกับอันนี้ก็อร่อย มันเข้ากันได้เลยนะคะ FC สวัสดีค่ะ อร่อยหอมงานี่ อันนี้มีงาก็เลยหอม อันนี้มันเค็มมันๆ เปลือกเขาก็ละลายในปากเลย นึ่งได้อร่อย สวัสดีทุกคนนะคะ เหมือนกับกินน้ำตาลเลย กินเปล่าๆก็แซ่บ ได้คนละรสชาติ น้องโปรแกรมจะกินหรือเปล่าเนาะ น้องโปรแกรมเป็นของยาก ลืมคลิป 9 นาทีแล้ว ขอลงไลฟ์ก่อนนะ FC บ๊ายบาย ลืมคลิป